แมวก็เหมือนเด็กแหละครับผม ดูเขาก็นอนเหมือนเด็ก ดูไปดูมาผมมาถ่ายแมวเขาก็สงสารครับ ถ้าพูดเป็นความจริงนะ ถ้าถูกรางวัลที่ 1 ผมจะซื้อหัวอาหารเลี้ยงแมวจรจัด ทั่วกระทุ่มแบนเลยครับ และก็ทั่วทีปทั่วแดนครับ ดูไปดูมาผมก็สงสารเขานะครับ ดูดิ เขานอน นอนเหมือนเด็กเลยครับ เหมือนคนเราออกลูกใหม่ๆ แล้วครับ นอนอย่างนี้แหละครับ นอนทั้งวันนะครับ เด็กน้อยนอนครับ เนี่ยครับ พี่น้องดูแล้วก็สงสารเขาไหม ผมก็สงสารนะครับ ผมก็มาขอถ่ายเขา เอาพี่น้อง แค่นี้แหละครับ ดูมาก ผมก็พูดไปก็สงสารเขาครับ สวัสดีครับ